Line.
ทีนี้มาที่วิธีการใช้งานกันบ้างดีกว่าค่ะ หลังจากโหลดแอป Line@ มาจากทั้ง Google Play แล้วก็ App Store เรียบร้อยแล้ว Line@ เขียนติดกันนะคะ LINEAT คุณก็คลิกไปเลยค่ะที่ไอคอน Line@ บนหน้าจอแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะเข้าแอปนะคะ เข้าแอปเสร็จอันดับแรกเราต้องมาสร้าง Account กันก่อน ก็จะเจอหน้าจอขึ้นมาให้เราเลือกนะคะ เป็น Start with Line หรือ Login with Line Account ในกรณีที่คุณไม่มีบัญชี Line มาก่อน หรืออยากจะแยกบัญชี Line ส่วนตัวออกจาก Account Line@ เนี่ย ให้กดไปที่ Start with Line เสร็จแล้วก็จะมีหน้าจอ pop up ขึ้นมานะคะ ให้เราติ๊กถูกยอมรับเงื่อนไขทั้ง 2 ข้อ แล้วก็กด next กด next เสร็จรอแป๊บหนึ่งเท่านั้นนะคะ ก็จะมีการ sync ข้อมูลกัน แล้วก็จะมีหน้าจอ pop up อีกหนึ่งอันขึ้นมา ให้เราอนุญาตเข้าถึงข้อมูลบางส่วนของ Line ก็กด allow ไป เท่านี้นะคะก็เป็นการ set up เบื้องต้นเรียบร้อย แต่ถ้าเราอยากที่จะผูก Account เข้ากับ Line ส่วนตัวของเรานะคะ ก็ให้คลิกเลือกไปที่ Login with Line Account พอเสร็จแล้วขั้นตอนเหมือนกันเลยค่ะ ก็จะเจอ Pop up 2 อัน กดติ๊กถูกติ๊กถูก ยอมรับเงื่อนไข 2 ข้อนะคะ กด next แล้วทีนี้ก็จะเจอกับหน้าจอให้ล็อกอินเข้า Line Account ของเราเอง ซึ่งก็จะต้องเป็น Line ที่สมัครเอาไว้โดยผ่านกับอีเมลมาก่อนแล้วนะคะ หลังจากล็อกอินเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาเจอกับหน้า Account List หรือว่ารายชื่อบัญชี Line@ ของเรานั่นเอง เข้าครั้งแรกยังไม่มีมาสร้างบัญชีกันดีกว่าค่ะ กดไปที่เครื่องหมายบวกนะคะ เสร็จแล้วก็จะเจอหน้าให้กรอกข้อมูล 4 อย่างด้วยกัน มีชื่อ รูปภาพ ประเภทธุรกิจ แล้วก็รายละเอียดของธุรกิจ ชื่อก็กรอกไปเลยนะคะ แล้วแต่ความสะดวกสบายนะคะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพ เอารูปฟรุ้งฟริ้งมุ้งมิ้งได้เลยนะคะ แล้วแต่อยากจะ present ตัวเองแบบไหน เลือกประเภทธุรกิจ เลือกรายละเอียดของธุรกิจนะคะ ให้ครบทั้ง 4 อย่าง เสร็จแล้วก็กดสร้าง Account แค่นี้เองได้แล้ว Line At Account ของเรา เอาล่ะ มี Account แล้วนะคะ เรามาจัดการ Account ของเรากันดีกว่า คลิกไปเลยค่ะที่หน้า Manage ซึ่งก็จะทำหน้าที่ตั้งค่าจัดการทุกอย่างใน Line At Account ของเรานะคะ เริ่มจากที่ Manage Members and Accounts เมนูนี้ค่ะทำหน้าที่ในการเพิ่มผู้ที่จะเข้ามาช่วยดูแล Account Line At ร่วมกับเรา โดยที่ไม่ต้องสร้างบัญชีใหม่ ก็เลือกเพื่อนได้เลยนะคะ ว่าอยากจะเอาใครมาช่วยดูแลกันบ้าง มี 3 วิธีให้เลือกด้วยกันค่ะ โดยเริ่มแรกนะคะ กดไปเลยที่ Add another user วิธีแรกถ้าต้องการ add เพื่อนจากรายชื่อเพื่อนใน Line เนี่ยให้กด send invitation online กดไปก็ติ๊กคนที่เราอยากจะให้มาดูแล เสร็จแล้วก็กด send ไปนะคะ วิธีที่ 2 ส่งคำเชิญไปเป็นแบบ QR code นี่ กดที่ display QR code for adding friends ค่ะ แต่บอกนิดนึงว่า QR code เนี่ยมีอายุแค่ 24 ชั่วโมงเท่านั้น แล้วก็ 1 QR code ใช้ได้กับเพื่อน 1 คนเท่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าต้องการส่งคำเชิญไปให้หลาย ๆ คน ก็ต้องกด generate new QR code ใหม่ก่อน แล้วก็ส่งให้แต่ละคนไป วิธีที่ 3 นะคะ เป็นการเพิ่มผู้ดูแลจากรายชื่อเพื่อนใน Line@ Account ของเรานั่นเอง โดยก็ต้องให้มีคน add Line@ ของเรามาก่อน แล้วก็เลือกได้เลยจะเอาใครมาดูแลค่ะ ต่อมาในช่องข้างล่างนะคะก็คือ Paymaster คือให้เรากำหนดได้ว่าจะเป็นใครที่มีอำนาจในการดูแลการชำระเงิน ซึ่งตอนนี้ระบบจัดสรรให้คนที่สร้าง Account Line@ เป็น Paymaster ไปก่อน แล้วก็ยังไม่สามารถเปลี่ยนคนได้นะคะ กลับมาที่ Account Approval กันนะคะ ทีนี้หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะ จะทำยังไงให้ Account ของเราน่าเชื่อถือ เพราะ Status ตอนนี้จะเขียนว่า unapproved วิธีที่จะทำให้น่าเชื่อถือมากขึ้น เพิ่มการเข้าถึง ทำให้คนหาเจอง่ายขึ้น ก็ต้องไปผ่านกระบวนการ Account Approval วิธีการก็คือส่งคำขอไปทาง Line นะคะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนตามที่เขา request ไว้ เงื่อนไขในการอนุมัติรับรองนะคะ เป็นไปตามนโยบายของทางบริษัท แต่ก็ไม่ต้องเป็นกังวลนะคะว่าคุณยังไม่ได้รับการยืนยันเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่า จะส่งผลเสียหรือเปล่า บอกเลยว่าไม่กระทบต่อการใช้งานใด ๆ ของ Line@ เลยค่ะ นอกจากจะสร้าง Account ผ่านแอปในสมาร์ทโฟนได้แล้วนะคะ ยังสามารถสร้าง Account ผ่านทางเว็บไซต์ได้อีกด้วย คลิกไปเลย URL นี้ค่ะ กลับมาที่หน้า Manage นะคะ หลังจากการจัดการกับ Members ของเราเรียบร้อย เรามาตั้งโปรไฟล์กันดีกว่า คลิกไปเลยค่ะ ตั้งชื่อ name นะคะ สามารถตั้งได้ไม่เกิน 20 ตัวอักษร แต่ Account ที่ได้รับการรับรองแล้วเนี่ย ไม่สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะคะ มาอีกหนึ่งอัน What's up อันนี้คือสถานะหรือข้อความเกี่ยวกับตัวเราแบบย่อๆ ไม่เกิน 20 ตัวอักษรเช่นเดียวกัน แต่ตรงนี้สามารถเปลี่ยนได้ทุก 1 ชั่วโมงค่ะ Reply Mode ตรงนี้ขอข้ามไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายในวิดีโอที่ 3 มาต่อกันที่ greeting message นะคะ เป็นชุดข้อความอัตโนมัติที่จะถูกส่งไปยังแฟนคลับ หรือว่ากลุ่มลูกค้าของเรา ทันทีที่เขาแอดเรามาเป็นเพื่อน คลิกเข้าไปเพื่อแก้ไขข้อความที่คุณต้องการส่งนะคะทำได้สูงสุด 5 ข้อความ จะประกอบไปด้วยข้อความภาพ ข้อความเป็นตัวอักษร หรือว่าเป็นสติกเกอร์ก็ได้แล้วแต่ชอบเลย ถ้าไม่ชอบอันไหนก็สามารถกดค้างที่บอลลูนข้อความต่างๆนะคะ แล้วก็กด delete เพื่อลบได้ ปรับแต่งเรียบร้อยพอใจแล้วกดปุ่ม done แล้วก็กด back เท่านี้ก็จะเป็นการเซฟข้อความ greeting message ของเราแล้วล่ะค่ะ ส่วน user ID นะคะก็คือชื่อที่ให้คนอื่นสามารถแอดเรามาได้ โดยจะถูกสร้างแบบสุ่มตั้งแต่ตอนสมัคร Account นะคะ แต่เราก็สามารถเปลี่ยนชื่อนี้ได้ภายหลังโดยการสมัครเป็น Premium ID Premium ID คืออะไรติดตามได้ในวิดีโอที่ 4 นะคะ เอาล่ะ set up ทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้เวลาบอกต่อ Line At Account ของเราสู่เพื่อนแล้ว คลิกไปเลยค่ะ Tell a friend ก็จะมี 4 วิธีให้เลือกด้วยกันนะคะ อันแรก Send invitation online คลิกไปก็จะเจอกับรายชื่อเพื่อนของเรามากมายเลยทีเดียว เราก็ติ๊กไปเลยว่าจะชวนใครมาติดตามเราบ้าง กับอีกหนึ่งวิธีค่ะก็คือการเอา URL มา Copy แล้วก็แปะลงไปในเว็บไซต์ต่างๆ หรือว่าบล็อกต่างๆ ของเราได้เลย เพื่อให้เพื่อนคลิกมาแอดเราได้นะคะ รวมไปถึงสามารถแปะ QR code ลงไปได้เช่นเดียวกัน กด Save เลยค่ะ QR code ก็จะไปปรากฏอยู่ใน Gallery ทีนี้ก็สบายแล้วล่ะ ส่วน Add Friends Button นะคะ เป็นการนำปุ่ม Add Friends ไปแปะอยู่บนหน้าเว็บไซต์ของเรา วิธีการก็คือ Copy Source Code ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นำไปใส่ในเว็บไซต์ แล้วก็จะปรากฏปุ่ม Add Friends ทีนี้ต้องบอกว่าคนที่จะกด Add Friends เราได้ต้องกดจากสมาร์ทโฟนเท่านั้นนะคะ ส่วน Home นะคะ อันนี้ทำหน้าที่เหมือนกับ Timeline ใน Line ปกติ ก็คือเราสามารถแชร์ทุกอย่างที่เราอยากจะแชร์ลงไปได้เลย ข้อความสติ๊กเกอร์ รูปภาพ คลิปวิดีโอ ลิงก์ location แล้วแต่จะโพสต์เลยนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถกดแชร์ไปยังหน้าแชทของลูกค้าได้อีกด้วย วิธีตั้งค่าหน้า Home ของเรานะคะ คลิกไปที่ Home Settings ค่ะ โหมดแรกก็จะเจอ Post Cover Photo Updates อันนี้ถ้าเปิดไว้เมื่อเราเปลี่ยนภาพ Cover Photos ก็จะถูกแชร์ไปในหน้า Home ทีนี้มาดูที่ Accept Likes and Comments นะคะ อันนี้ถ้าเปิดไว้ลูกค้าจะสามารถทั้งไลค์แล้วก็คอมเมนต์โพสต์ของเราได้ แต่ถ้าปิดลูกค้าสามารถอ่านแล้วก็ดูได้อย่างเดียว ในกรณีที่เปิดจะมีอีก 2 หัวข้อย่อยก็คือ likes only comments off อันนี้ถ้าเปิดไว้ก็แปลว่าลูกค้าไม่สามารถคอมเมนต์ได้แต่กดไลค์ได้ กับอีกอันนึงเป็น approve comments นะคะ คือทุกคอมเมนต์สามารถคอมเมนต์มาได้ แต่ต้องได้รับการตรวจสอบแล้วก็ยินยอมจากทางเราก่อนค่ะ
ปิดท้ายกันที่ Filtered Words นะคะ เป็นข้อความที่เรากำหนดได้ว่าไม่ต้องการให้แสดงผลบนหน้าโฮมของเรา ซึ่งเมื่อกำหนดคำแล้ว ลูกค้าจะไม่สามารถคอมเมนต์คำเหล่านี้ได้ค่ะ
Line.